ทรงพระบรรทมอยู่ภายในตำหนักส่วนพระองค์ ไปนานสักเท่าไหร่ก็ไม่มีใครทราบ อยู่ๆก็มีเสียงเพลง ดังแว่วเข้ามาณสถานที่นี้ เขาเป็นใครมาจากไหนครับท่านผู้ชมที่เคารพ
เดือนดอง หมู่ดาวสกาวสวยเด่น
เสียงเหมือนนางเอกลิเกในคณะสอนราม
ลมไม้ ลมเย็น แผ่วมาไม้ ป่าสวาย นกเขาเคียงคู่ ขันคู่เห็นอยู่ รำไร สวรรค์ สำคัญมันหมาย ไม่ไกลไปจากความจำ
แล้วใครจะนอนหลับลงครับพี่น้อง
นะท่านที่ บรรทม พระปล่อย อารมณ์สำราญ เมื่อดึกสงัด ลมพัดผ่าน แววเสียงหวาน วังเวง พระจะอิงมอน นอนใหม่ ไม่สนใจ เสียงร้อง แต่ตอนดึก เสียง กึกก้อง ใครหนอ ช่างร้องได้เก่ง มิใช่แตรสั่ง ที่ส่งเสียง แต่นี่เป็นสำเนียง มนุษย์ พระเอกสอนราม อยากตามพิสูจน์ ทำไม จึงหยุดบรรเลง พระอยู่ ไม่ไหว หัว ใจมันวิว เหมือนคนที่หิว อาหาร พระไม่ได้หลับ แต่กลับมาฝัน มองเห็น วิมานลอยเคว้ง พระเฝ้า แต่ลงเสียงนาง เลยก้าวย่าง พระบาท เมื่อเสียง ในสวนมันกวนประสาท เลยก้าวพระบาท รีบเร่ง
ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ว่าใครมาส่งเสียงร้อง พระองค์จึงได้เสด็จไปดูครับพี่น้องจะเจอหรือไม่ติดตามกันต่อไปครับ
เอาความคมขืน ไปทิ้ง แม่ของ ให้มันไหลลงไหล ลงไหลลง ไหลลง
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับพี่น้อง
ทะเล
กราบขอบคุณครับ
เมื่ อความรักจากคนร้อยเล่ห์ เล่ห์ลวงลึกกว่าทะเล สุดคาดคะเน สุดนับคะนา เอาความทุกข์ยากฝากทาราสาย ให้มันไหล ไปไหล ไปไหลไป มิให้หวนมา ช่วยกลบฟังความหลังของข้า
มาแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ
บทเรียนรักด้วยน้ำตา แม่ของเจ้าค่ะช่วยกลบช่วย ลืม แม้ความเจ็บปวดเป็นเหมือนกลัวทราย ถมทิ้งลงไป แม่ของทั้งสายคงกลายเขินตื่น ถ้าความเจ็บช้ำเป็นน้ำก็นองท่วมพื้น รสช ดบาดแผล ของคืนแม่ของช่วยกลืนให้ไกลแสนไกล เอาความคงคืน ไปทิ้ง แม่ของ ให้มันไหล ลง ไหล ลงไหล ลง ไหล ลงแล้วไป โอ้ แม่ของที่ของคดไกล เปรียบยังไม่เท่าน้ำใจ คดเคี้ยวเชี่ยวไหล กว่าลำโขงเอ่
ขอบคุณอีกครั้งเสียงปรบมือจากท่านผู้ชม
ย
และเสียงปรบมือจากพระเอกลิเก
ใครก็ไม่รู้
คิดไม่ผิด ที่ติดตาม หัวใจ สอนราม แทบปลอก แถมผิว ก็เกลี้ยงเสียงก็เพราะ ดูแล้วช่างเหมาะ ช่างเหม่ง เจ้าเป็นเทพี หรือวีนัส หัวใจหวัดหวาด วิดวิด ดูปากน้อย จมูกนิด ประมายืนคิด ยืนเพ่ง แม่สาริกาลิ้นทอง สวยจริง เจ้าของ เสียงเพลง
ได้ฟังคำคม เขา ชม งาม ของพระเอกสอนราม วัยรุ่น นี่มันเป็นบาปหรือเป็นบุญ มายืนแล้ว รีบเร่ง หมายชม ว่าคมสัน ช่างปากหวานอ่อนวอน มาออดอ้อนแม้ช่างไม่อาย
ชมหน่อยไม่ได้เลย
หรือมีนิสัย อวดเบ่ง ชอบรับงานมากหักโหม อีกหน่อย ก็สอง คนเซ็ง
มาว่าเรารับงานเยอะ
เอารางวัลไปก่อนดู
นะคะ
เดือนนี้เนี่ยพักผ่อนให้เต็มที่ไปเลยนะจ๊ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณ
ดีไหม
จ้ะ
28กันยาไม่ต้องรับงานเนาะ
ทำไม รับสิสมัครเจ้าภาพนะคะ
เด็กครับ
ขอบคุณพี่จอยนะคะ
เด็กครับ หลังจากคืนนี้แล้วก็พบกัน
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
คืนที่17นะครับพี่น้อง
มาเชียร์นี้นะคะ
วัดดอนบุพาราม
ครับ
อำเภอศรีประจันนะครับ
ขอบคุณพี่เจี๊ยบ
ขอบคุณค่ะ
พี่ดานะครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันที่
ขอบคุณพี่จอยนะครับขอบคุณครับ
17 แล้วก็ไป 24แล้วก็26แล้วก็เดือนหน้า
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่เชียร์นิดนะครับ
ขอเวลานิดนึงครับขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลน้ำใจครับพี่น้อง
เป็นใครก็ไม่รู้
แม่นาง แม่นางเชื่อข้าพเจ้าหรือเปล่า ว่าข้าพเจ้าน่ะ อยู่ในแผ่นดินนี้มา ตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ ข้าพเจ้าไม่เคยพบเห็นใคร หน้าตาสาสวย เหมือนกับแม่นางมาก่อนเลย
แล้วเธอจะเคยเห็นฉันได้ยังไง ฉันเพิ่งจะเข้ามาอยู่แผ่นดินนี้ได้เพียงแค่2 วันเองนะจ้า
อะไรกัน เพิ่งเข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้ได้แค่2 วันเท่านั้นเองเหรอ
ใช่
แสดงว่าม่านมันทะเลน่ะ มันคงจะน่าเที่ยวน่าอยู่ใช่หรือเปล่าจ๊ะ
หืม ที่ไหนกันล่ะฮะแหมพูดแล้วก็โมโหขึ้นมาเชียวนี่เธอรู้ไหม ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถ้าหากว่าฉัน เป็นคนแผ่นดินนี้ วันไหนที่ฉันได้ลืมตาอ้าปากมามองดูโลกได้ฉันจะรีบออกจากแผ่นดินนี้ทันทีเลย
อ้าว ทำไมเล่า แผ่นดินม่านมันทะเล มันไม่น่าเที่ยว มันไม่น่าอยู่ตรงไหน ทำไมถึงกลับจะต้องหนีไปอยู่ที่เมืองอื่นเลย บอกเราได้หรือเปล่า
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ ก็เธอว่าไหมล่ะ คนแผ่นดินนี้เขาเป็นคนแบบไหนกันก็ไม่รู้ เวลานึกรัก ก็สั่งให้คนไปรับ แต่พอเวลานึกเกลียดนึกโกรธขึ้นมา ก็สั่งให้คนไปฆ่า เห็นชีวิตคนเป็นผักเป็นปลา ถ้าหากว่าเป็นเธอ เธอจะรู้สึกยังไงบ้างล่ะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ คนแผ่นดินมามาทะเล
น่าหงุดหงิดจริง
มันมีคนนิสัยแบบนี้อยู่ด้วยเหรอ
ก็ใช่นะสิ
เอ๊ะ ทำไมเราไม่รู้มาก่อนเลย เวลาที่นึกรักก็สั่งให้คนไปรับ
ใช่
แต่พอนึกเกลียดนึกโกรธ ก็สั่งให้คนไปฆ่า
ถูกต้อง
ไอ้คนที่มันทำแบบนี้ได้เนี่ยแสดงว่ามันต้องเป็นใหญ่เป็นโตแน่ๆเลย ไม่ได้แล้วเลวจริงๆ
อืม
ไอ้คนนี้เนี่ยใช้ไม่ได้
ใช่
แม่นาง แม่นางจำมันได้หรือเปล่า มันมีชื่อว่าอะไร บอกเรามา เราจะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้เนี่ย
ชื่อมันใช่ไหม ได้
จำได้หรือเปล่า
เดี๋ยวฉันขอนึกชื่อมันก่อนว่ามันชื่อว่าอะไร
ใช้เวลา
มันชื่อว่า ไอ้ไปไป มามา มามาไปไปอะไรเนี่ยแหละ ฉันจำไม่ค่อยได้อะแต่ว่าชื่อมันคุ้นมากเลยนะเธอ ไปมา มันไปไปมามานี่แหละ
เอ่อ เดี๋ยว
ชื่ออะไรนะ
ค่อยๆนึกนะ ค่อยๆนึกเผื่อจะนึกออก เดี๋ยวยังไงเราจะช่วยนึก
โอ้ยดีมากเลยเธอ
อีกคนหนึ่งแล้วกัน
ช่วยฉันนึกหน่อยนะ
ไปไปมามา มามาไปไป
ชื่ออะไรนะ
จะนึกออกไหมเนี่ย
ชื่ออะไรนะ
เอ๊ะ มังสุมาหรือเปล่า
ไปไปมามา
ใช่หรือเปล่า
มา มาอุ้ย ไม่ฉันนึกไม่ออกเนี่ย
แม่นาง ใช่มังสุมาหรือเปล่า
มังเฮ้ย
คงไม่ใช่
ใช่เลยเธอ มันชื่อว่าไอ้มังสุมา เธอขอบคุณมากเลยนะที่นึกชื่อมันออก อย่าไปยุ่งกับมันนะ มันอะทั้งชั่วทั้งเลว มันเลวมากๆเลยนะเธอ
พอได้แล้ว มังสุมาเหรอ
ใช่ไอ้มังสุมานั่นแหละ
นี่ ถ้าหากว่า
นี่
เป็นองค์จอมกษัตริย์มังสุมา เราจะบอกอะไรให้รู้นะแม่นาง
คนชั่ว
ว่าความจริงแล้ว องค์มังสุมาพระองค์ท่านเป็นคนจิตใจดีมีเมตตา ถ้าหากว่าใครไม่ไปหมิ่นเกียรติหมิ่นศักดิ์ศรีทำให้พระองค์ท่านต้องโกรธ องค์มังสุมาก็จะไม่โมโหร้าย อย่างที่แม่นางกำลังเข้าใจอยู่นะ
นี่ ฉันว่าคนที่จะเข้าใจผิด น่าจะเป็นเธอซะมากกว่านะ นี่ ฉันจะบอกอะไรให้เธอรู้แสดงว่าเธอนี่ยังไม่รู้
เป็นคะ
ฉันจะบอกให้ว่าฉันกับไอ้มังสมาเนี่ย ฉันเคยเป็นเพื่ พื่อนเก่ากับแม่มาก่อน
เหรอ
ฉันรู้ดีเลยนะ
ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้ตั้งแต่สมัยประถมเลยโอ้อนุบาลน่ะโตมาด้วยกันเลยมันนั่นขี้ลงขี้เหร่หือแบบฟันเหยินอย่างเงี้ยหือ
ใช่
ใช่
เหยินคู่เลย
ใช่ไอ้มันมาใช่ไหม
ก็เธอก็เหยิน
อะไร
มังสุมาก็ฟันเหยิน
ฉันไม่เหยินแล้ว
หมายถึงตอนประถมไง
อ่ะแล้วเธอจะมารู้ได้ยังไงล่ะฮะ
อ๋อ นี่เธออย่าเถียงฉันเลยนะฉันรู้ดีว่าองค์กษัตริย์มังสุมาน่ะเขาเป็นคนยังไงก็เพราะว่า
เธอนั่นแหละ ที่มาเถียงฉัน
ฉันนี่แหละให้นามว่าองค์มังสุมา
ก็บอกว่ามังสมะ
นี่ไง ไอ้มาเองเลย
โอ๊ย <laughs> แล้ว มาตั้งแต่เมื่อใหญ่อะ
มาตั้งแต่แม่น้ำโขงแล้ว
เหรอ
อืม
แล้ว
ขำใหญ่เลย
ไม่บอกเราด้วย ถ้า
ไหนต้องมาคุยกันให้รู้เรื่องหน่อยสิ
มาแล้ว
ทำไมถึงคิดว่าเรามังสุมาเป็นคนดุร้ายแบบนั้น
ฉัน จะได้ไป
ทำไมที่เรามังสุมาน่ะรีบกันไปก่อนนะ
ช่วยด้วย
เอ้านี่เดี๋ยวก่อนแม่นาง เดี๋ยว
ช่วยด้วย
รอเราด้วยยังคุยกัน